ครับสวัสดีครับศิษย์พ่อกวยทุกๆท่านครับกับเพจอนุสรณ์แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับสำหรับวันนี้เราก็มารับชมมาแบ่งปันพระสมเด็จในชุด พระที่แท้ทันยุคของท่านครับ เราก็ไปแบ่งปันไปรับชมกันองค์แรกเลยครับสำหรับวันนี้ก็เป็นพระนาคปรกครับ เป็นพระเนื้อผงออกสีขาวครับผงพุทธคุณของพ่อกวยท่านครับเป็นพระที่แท้ทันยุคของท่านครับมาพร้อมจาน ยานจานลายมือของพ่อกวยท่านครับ น้อยองค์ที่จะมีท่านจานครับ สำหรับองค์ที่ พ่อกวยท่านได้จานก็ หายากมากครับหายาก เป็นพระพิมพ์พิเศษครับ ใครได้ไปก็สุดยอดแหละครับเพราะ การจานลายมือจานยันอะไรของท่านก็ บารมีของพ่อกวยท่านก็ได้ เพ่งกระแสจิต แผ่บารมีลงไปในองค์พระด้วยครับ น้อยองค์ที่ท่านจะจานครับสำหรับพระพ่อกวยครับก็หาไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ครับเป็นพิมพ์พระนาคปรกก็เป็นพระยุคต้นๆของท่านครับออกผงขาว สภาพก็มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ ส่วนด้านหลังก็พิเศษเหมือนเดิมครับสำหรับพระเพจของผมพระพ่อกวยท่านครับก็มาพร้อมจานยันลายมือพร้อมพระแม่ธรณีบีบมวยผมของท่านครับ ก็เป็น ลายมือของพ่อกวยท่านครับ สวยครับสำหรับองค์นี้ ท่านได้เขียนวาดพระแม่ธรณีด้วยลายมือของพ่อกวยท่านครับ ดูง่ายครับสำหรับลายมือตัวยันของพ่อกวยท่านครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับสำหรับองค์นี้ ส่วนมากก็จะเป็นหลังว่างครับสำหรับพิมพ์นี้จะเป็นหลังว่าง แต่สำหรับองค์นี้ก็พิเศษครับทั้งจานยัน ทั้งพระแม่ธรณีครับเป็นพระนาคปรกด้วยครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยที่ชื่นชอบเก็บสะสมพระที่แท้ทันยุคของท่านครับยิ่งเป็นพระยุคต้นๆของท่าน ก็ทักมาครับ เพราะ พระสภาพแบบนี้กับมีจานลายมือก็ ไม่มีเยอะเท่าไหร่ครับ ขนาดพระที่ย้อนยุคของท่านก็ยัง สูงริบลิ่วแล้วครับทุกวันนี้เล่นหากัน หลายพันหลายนั่นแล้วครับ สำหรับพระพ่อกวยท่านที่แท้ทันยุคของท่านก็ พอหาได้ครับไม่ได้มีน้อยเท่าไหร่ครับ บางทีพ่อค้าก็ตีวงจำกัดว่าพระพ่อกวยท่านมีน้อยสร้างน้อย ไม่ใช่หรอกครับสร้างเยอะมากมายหลายพิมพ์หลายเนื้อหลายแบบครับ หลายยุคของท่านยุคต้นยุคกลางยุคปลายของท่านแหละครับไม่มีเฉพาะเนื้อเดียวสีเดียวหรอกครับ ด้านหลังก็เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมพร้อม ยันครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 4,900 ครับ หายากครับเป็นพระนาคปรกครับเนื้อผงพุทธคุณ ยุคต้นของท่านครับจานลายมือจานพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยครับ ในองค์เดียวมีครบเซตครับมีทุกอย่างครับ ซึ่งพ่อกวยท่านเวลาท่านจาน หรือเขียนยันอะไรต่างๆ ท่านก็จะได้ เพ่งกระแสจิตบารมีของท่านแหละครับพุทธคุณของท่านลงไปในองค์พระด้วยครับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนได้ไปก็ สุดยอดแล้วครับคุ้มค่าครับ เก็บสะสมกราบไหว้บูชาพระพ่อกวยที่แท้ทันยุคของท่านครับ ท่านไม่ได้สร้างน้อยครับ สร้างมากครับเยอะสำหรับพระพ่อกวยมีทุกพิมพ์ทุกแบบทุกเนื้อแหละครับ บางทีเราจะไปนั่งท่องตำหนิท่องขีดท่องเส้นท่องสีมันไม่ใช่หรอกครับ เป็นนั่งท่องสีนั้นสีนี้ขอบตัดอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะ พระท่านสร้างเยอะครับพ่อกวยท่านมีมากมายหลายพิมพ์หลายเนื้อครับ หลายยุคยุคต้นยุคกลางยุคปลายครับ หายากครับสำหรับพิมพ์นี้พร้อมจานยันพระแม่ธรณีบีบมวยผม ได้หลายอย่างในองค์เดียวครับแบ่งปันไปที่ 4,900 ครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ สนใจก็ทักมาครับใครทักมาก่อนก็ได้ก่อนครับ สำหรับพุทธคุณพ่อกวยก็สุดยอดแล้วครับ ไว้ใจได้แล้วครับครบครัน ครบทุกด้านครบวงจรแล้วครับขอพรจากท่านครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยอย่าพลาดครับสำหรับองค์นี้ครับ พิมพ์นี้แบบนี้ก็มีน้อยองค์ครับเอาองค์ต่อไปครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จซุ้มระฆังครับก็เป็นซุ้มระฆังก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณผงขาวเหมือนกันครับ ก็มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับมาพร้อมเลี่ยมเดิม ก็เป็นพระสมเด็จเป็นพิมพ์ซุ้มระฆังครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมก็ไม่พลาดเหมือนเดิมครับพิเศษเหมือนเดิมครับสำหรับพระเพจของผมครับ ก็จะมี ลายมือพ่อกวยส่วนมากประจำ ก็เป็นพระที่แท้ดูง่ายเพิ่มเติมไปอีกกรณีหนึ่งครับสำหรับถ้ามีจานมีจะลายมือของพ่อกวยท่านติดอยู่ครับ เป็นที่ไว้ใจได้ว่าเป็นพระที่แท้ทันยุคของท่านครับด้านหลังก็ได้จานลายมือของท่านครับจานยันครับ น้อยองค์เหมือนผมว่าแหละครับที่พ่อกวยท่านได้เพ่งกระแสจิต เวลาท่านลงอักขระจานยันลงใน องค์พระครับ ก็เพิ่มพุทธคุณไปอีกครับ ก็บ่งบอกว่าเป็น ลายมือพ่อกวยท่านครับเพราะผมก็เห็นบ่อยครับก็เป็นพระคุณตาที่คุณตาผมเก็บมาตลอดครับ เป็นผงพุทธคุณขาวครับมาพร้อมเลี่ยมเดิมซุ้มระฆังครับ ก็น้อยองค์ครับที่พระพ่อกวยท่านจะมีจานลายมือจานยันอะไรต่างๆครับมีปั๊มตาวัดอะไรต่างๆ ปั๊มยันต่างๆ ใครได้ไปก็ สบายใจแล้วครับขึ้นคอสบายใจครับพระที่แท้ทันยุคของท่านครับ ท่านก็ไม่ได้สร้างน้อยครับพระพ่อกวยท่าน สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 3,900 ครับ 3,900 ครับพร้อมลายมือ จานยันของพ่อกวยท่านครับ พิเศษสุดครับไม่ใช่หลังว่างครับ สำหรับองค์นี้ ลูกศิษย์ลูกหายุคแรกๆของท่าน ที่เก็บไว้ส่วนมาก ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็จะเก็บที่ เป็นหัวกะทิแล้วครับมีจานลายมือจานยันของพ่อกวยท่านบ่งบอกว่าเป็นภาพพ่อกวยท่านครับเนื้อแห้งเก่าทันยุคสมอายุครับ สมอายุ 40 50 60 ปีของท่านครับ เป็นพระที่แท้ดูง่ายครับ ท่านก็สร้างหลายเนื้อหลายวันนะครับ สำหรับพระพ่อกวยท่าน ไม่ได้มีวันนะเดียวสีเดียวเนื้อเดียวหรอกครับ มีทั้งคมชัดไม่คมชัดครับถอดพิมพ์ของตัวเองไม่รู้กี่ครั้งก็มีครับบล็อกสึกท่านก็กดเพราะสมัยก่อนท่านก็ไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรครับเน้นแจกพุทธคุณญาติโยมที่ไปกราบไหว้ท่านครับ เอาองค์ต่อไปครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จครับเป็นพระสมเด็จ เนื้อผงครับก็เป็นเนื้อผงครับ ก็เป็นพระยุคต้นๆของท่านครับ สำหรับองค์นี้ก็ พิเศษเหมือนเดิมครับองค์นี้ก็ บ่งบอกว่าเป็นพระพ่อกวยท่านเหมือนเดิมครับด้านหลังก็ปั๊มยันนโมพุทธยะของท่านครับ ปั๊มยันนโมพุทธยะซึ่งก็เป็นยันประจำตัวของพ่อกวยท่านครับพุทธคุณก็ครบครันแหละครับของพ่อกวยท่านครับรอบด้านไม่ว่าภาพพิมพ์ทรงไหน พิมพ์ไหนเนื้อไหนละครับขอแต่เป็นพระที่แท้ทันยุคของพ่อกวยท่านแหละครับ เป็นพระยุคต้นๆของท่านครับท่านก็ได้ถอดพิมพ์มาจากวัดระฆังนะครับเพราะ ประวัติของพ่อกวยท่านก็ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่นาควัดระฆังครับ ด้านหลังก็ปั๊มยันนโมพุทธยาครับ สวยครับเป็นเนื้อผงเก่า ความเก่าแห้งได้ที่ครับ บางที พระพิมพ์ไหนที่บางคนไม่เคยเห็นก็มีมากมายหลายพิมพ์ครับสำหรับพระพ่อกวยท่านครับ ท่านสร้างไว้เยอะครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,200 ครับ 1,200 ครับ สบายใจครับขึ้นคอสบายใจเลยครับเป็นพระที่แท้ทันยุคของพ่อกวยท่านครับ แบ่งกันเบาๆครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่สมศักดิ์ศรีบารมีพ่อกวยท่านแหละครับ ขนาดย้อนยุคท่านก็ไปหลายตังค์แล้วครับทุกวันนี้ พระที่ไม่ทันท่านก็ยังเล่นหากันเยอะเลยครับ แต่สำหรับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนที่ชื่นชอบเก็บสะสมพระที่แท้ทันยุคของพ่อกวยท่านครับ ไม่จำเป็นที่ว่าไปเล่นหากันด้วยราคาสูงหรอกครับบางที ขอแต่เป็นพระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับ ย้อนยุคก็ไป หลายตังหลายนั่นแล้วครับทุกวันนี้ ขนาดท่านไม่ได้ปลุกเสกแต่นี้จะเป็นพระที่ทันตัวท่านครับทันท่านปลุกเสก พระประเภทนี้ส่วนมากท่านก็ทำแจกติดตัวไว้ตลอดแหละครับเวลาญาติโยมไปวัดไปอะไรท่านก็ ทำ ไว้ตลอดแหละครับสำหรับพ่อกวยมีพระประจำ สำหรับแจกจ่ายญาติโยมเวลาลูกศิษย์ลูกหาไปกราบไหว้ท่านครับก็เป็นของฝากของ กำนันสำหรับญาติโยมที่ไปกราบไหว้ท่านแหละครับ องค์นี้ก็แบ่งปันไปที่ 1,200 ครับเอาองค์ต่อไปครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จครับ ก็เป็นพระสมเด็จออกนอกวัดครับออกต่างวัดครับแต่พ่อกวยท่านก็ได้เป็นคนปลุกเสกครับเป็นประธานพิธีปลุกเสกครับสำหรับองค์นี้ก็ออกวัดชิโนรสครับปี 12 ครับ ออกวัดชิโนรสปี 12 สวยครับ ตัวหนังสือคมชัดดีครับออกวัดชิโนรสแต่ก็ถือว่าเป็นพระพ่อกวยแหละครับเพราะพ่อกวยท่านก็ได้เป็นประธานนั่งปลุกครับ เป็นประธานพิธีครับ วัดชิโนรส วัดราชนัดดาอย่างนี้ครับท่านจะเป็นประธานปลุกเสกแล้วครับ เป็นพระเนื้อผงครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปเบาๆครับ 1,200 เหมือนกันครับ 1,200 เหมือนกัน แต่ออกวัดชิโนรสครับแต่ก็เป็นพระพ่อกวยก็ถือว่าเป็นพระพ่อกวยเหมือนเดิมครับ เพราะท่านได้ปลุกเสกทันตัวท่านครับ ก็เป็นพระเนื้อผงครับครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากครับเป็นกำลังใจกดติดตามกดแชร์กดถูกใจครับก็ขอขอบคุณอย่างมาก ถ้าลูกศิษย์ลูกหาคนไหนชื่นชอบก็ทักมาครับทางไลน์เชิดลับเบอร์หรือทางเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยก็ได้ครับทักมาครับมีอะไรสอบถามก็ได้ครับ ยินดีให้บริการตลอดครับ ให้ข้อมูลพระพ่อกวยครับ เอาปิดท้ายรายการครับปิดท้ายรายการก็ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันครับก็เป็นพระสมเด็จ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะเรียกขาโต๊ะก็ได้ครับก็ออกต่างวัดเหมือนกันครับเป็นพระเนื้อผงดำครับองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมใหม่ครับ สำหรับเลี่ยมองค์นี้ก็เป็นเลี่ยมใหม่ครับเป็นพระเลี่ยมใหม่ครับ ก็ผมได้นำไปเลี่ยมเองครับเลี่ยมใหม่ครับเป็นพระเนื้อดำ ออกต่างวัดครับก็จะเป็นวัดพวกวัดชิโนรสวัดราชนัดดาพวกนี้แหละครับ บางทีผมก็ไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่ครับ ก็ไม่ได้มีเวลาศึกษาเพราะ พระพ่อกวยท่านสร้างไว้เยอะครับ บางทีมัวแต่จะไป ศึกษา มากมายหลายพิมพ์หลายแบบหลายยุค มันก็ บางทีบางคนเราก็ไม่รู้หมดแหละครับ ไม่รู้หมด บางทีเราจะไปนั่งฟังคนอื่นว่าออกปีนั้นปีนี้นี่ พระท่านสร้างไว้เยอะครับพระสำหรับพระพ่อกวยท่านจะเป็นนั่งนับว่าสร้างปีพศนั้นปีพศนี้เดือนนั้นเดือนนี้วันนั้นวันนี้เนื้อนั้นเนื้อนี้ตำหนิแบบนั้นแบบนี้ฉีดนั้นฉีดนี้ ไม่ใช่หรอกครับ สำหรับการดูพระของผมก็ดูความเก่าดูประวัติที่ได้มาแหล่งประวัติที่มาของพระ ลูกศิษย์ลูกหายุคต้นๆของท่านที่เก็บไว้มาครับ สำหรับคนแก่คนเฒ่าสมัยก่อนลูกศิษย์ยุคต้นๆของท่าน ท่านก็ไม่เก็บพระเก๊มาหรอกครับ สมัยนั้นก็ยังไม่มีเก๊พระพ่อกวยท่านครับ ยิ่งก็เป็นพระที่คุณตาผมเก็บมาด้วย บางทีเราก็ต้องศึกษาจากแหล่งที่มาด้วย บางคนจะว่าเป็นนิทานเล่านิทาน ระหว่างนิทาน แหล่งที่มาดี คนแก่ที่รับจากมือท่าน รับจากวัดท่านสมัยก่อนยุคแรกๆ เป็นลูกศิษย์ลูกหายุคแรกๆของท่าน ผมก็ต้องเชื่อยุคแรกๆ บางทีเราจะไปเชื่อพ่อค้า บางทีบางคนพูดตรงๆ อายุก็ยังน้อยอยู่ พระบางทีก็ยังไม่เคยเห็นก็มี พอพระบางทีไม่เคยเห็นก็ตีเก๊ ไม่สากลไม่นิยม บางทีมันก็ไม่ใช่แหละครับ ไปทิ้งพระพ่อกวยท่านที่แท้ทันยุคของท่าน พระที่ตัวเองไม่เคยเห็นก็ตีเก๊ ก็ไปพูดบอกว่าเล่านิทาน ระหว่างนิทาน ลูกศิษย์ลูกหายุคแรกๆ ที่เก็บมากับนิทาน กับพ่อค้า ผมก็ต้องเชื่อแหล่งที่มา ลูกศิษย์ลูกหายุคแรกๆของท่านครับ ก็เป็นพระเนื้อดำครับเลี่ยมใหม่ครับองค์นี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,200 ครับ 1,200 เบาๆครับ แต่ก็เป็นพระพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมครับ สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยครับสำหรับองค์นี้ เนื้อดำครับก็สวยครับ สภาพไม่ผ่านการใช้แล้วครับ ออก 2516 ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ค่อยเจอกันในคลิปหน้า EP หน้าต่อไปครับ ถ้าสนใจก็ทักมาในเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยแท้ทันยุคครับ หรือทางไลน์พิมพ์เชื่อรับเบอร์มาครับ ทักมาครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างมากครับสำหรับที่พระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวย ลูกศิษย์ลูกหาคนใดจะเจ็บครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ